สวัสดีครับ พีโอบีชาแนล บ้านกูมีเตา วันนี้เราก็มา ทำอะไรที่มัน เป็นสำเร็จรูปกันหน่อยนะ อันนี้ผมซื้อมาจาก Lazada <coughs> ก็ตกมา แล้วแต่เจ้าอ่ะ บางเจ้าก็149บางเจ้าก็169แล้วแต่นะก็ลองเลือกดู มันมีทั้งหมด3รสนะ แต่ผมเลือกสีชมพูเนี่ย มันเป็นเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่บะหมี่ซะทีเดียวนะ มันจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรใครนึกออกก็บอกด้วยละกัน มันจะเป็นเหมือน คล้ายๆวุ้นเส้นแต่เส้นมันหนาๆคล้ายๆของญี่ปุ่นอะ อะไร เปล่านกมันเรียก อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า ตั้งแต่แกะเลยนะ ว่าข้างในมันมีอะไร คือมันไม่ต้องใช้นี่ไงไม่ต้องใช้ไป อุ่นเตาโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นหม่าล่าแบบเป็นชาบู ในนี้มันก็จะมีอันนี้ฝามันนะ ในรู้สึกจะมีเนี่ย เขาเรียกอะไร ขั้นตอนการใส่เครื่องมันนะ นี้น่าจะเป็นช้อนส้อม เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ ให้ตะเกียบมาครับ แล้วก็ช้อน ทีนี้เราก็ช่างละทิ้ง อันนี้น่าจะเป็นเส้น แล้วก็เครื่องปรุง อย่างนี้อะไร น่าจะเป็นพวกส่วนผสมต่างๆ เอาเส้นอยู่นี่ ถุงความร้อน นวัตกรรมนี้มันก็มีมานานแล้วนะ พวกเวลาทหารเขาไปออกรบ พวกทหารพวก ของอเมริกันอะไรพวกนี้เขาจะมีไว้อุ่นศัตรูอ่ะ ของจีนก็น่าจะมีอยู่นี่ก็ของจีนนะ มันก็เป็นนวัตกรรมเก่า แต่ว่าเอามาแอพพลายใช้กับของกินในบ้านได้เลย เพื่อความสะดวกรวดเร็ว นี่กุญแจมาก่อน มีไหมว่ายังไง ระดับน้ำแค่ไหนเนี่ยมันเป็นถุงนี้เลย นะ ต้องให้ใส่น้ำแค่ไหนวะ ขอดูก่อน อ๋อ เอาแค่ท่วมนี่เอง ไม่ได้ท่วมเยอะเลย แค่ท่วมตรงฝาตรงเนี้ย ฝากล่อง โอเค เดี๋ยวผมเตรียมเครื่องก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยใส่ อันเนี้ยเส้น เนี่ยมันเป็นเหมือน อูด้งก็ไม่ใช่อ่ะ มันเป็นเส้นใสๆนะ เดี๋ยวระวัง อ๋ออันนี้พวกผักครับ เนี่ย มีพวกเห็ดมีอะไรพวกเนี้ย ใส่ได้ไหม อันนี้บังใช่ไหม กัน เนี่ยมันก็จะประมาณมีแต่พวกเนี้ย ทิ้ง แล้ว อันนี้อะไร พริกครับมันก็น่าจะเป็นพริกแบบพริกแห้งยูนานพริกหม่าล่า น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ ส่วนอันเนี้ยน่าจะเป็นพวกน้ำสต๊อกมันนะที่ ทำเป็นแบบแห้งมาแล้วนะ แน่นอยู่นะ จัดว่าแน่นเลยอ่ะ โอ้ ใช้ได้อ่ะ คือแน่นนะอย่างกับพริกแกงอ่ะ ไงดีวะ ทิ้งแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปล้างมือ ได้มาโอ้โหแน่น อู้อร่อย รสชาติเหมือนมัสมั่น แต่ แข็งไหมนะ อย่างเงี้ยนะ อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะเนี่ย ชาโบ ไม่ซ่อน ชาโบเอาไปเลย ชาโบเอาไปก่อนเลย ชาโบเอาไปก่อน ชูใจเอาไปก่อนไม่ใช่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  อย่าห้ามห้ามนกกินไม่ได้นกกินไม่ได้ นกกินไม่ได้ครับนกกินไม่ได้ครับ เอาละ อันนี้ เดี๋ยวผมก็ นี่ละกัน รีบปิดฝาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตัวป่วนมันจัดการ เอาไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึง ลองเหลียว เดี๋ยวเรามาลองใส่ น้ำเขาก็ใส่ท่วมตรงนี้เราก็ใส่เลย น่าจะร้อนอยู่อ๋ออันนี้ไอ้ของกินเหรอ เสร็จแล้วเราก็นู่นมันก็มีฟิวเดือดอยู่นะ เฮ้ยบวม เฮ้ยร้อนแล้ว เนี่ยเห็นไหมมันมีปุดๆแล้ว เราก็ใส่อันนี้ลงไป ปิดฝาครับ ควันขึ้นแล้วเนี่ย โอ้โหเร็วมาก คราวนี้ก็รอนะครับมันเขียนไว้15 นาที ผมลืม หายแล้ว ใส่น้ำ เกลือไปแล้ว ลืมใส่น้ำในนี้แล้วมันจะสุกได้ไงวะ เกลือไปแล้วไหมล่ะโอเค เกลือไปแล้วนะ โอเคนะ พลาดได้ไงเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามารอ15 นาทีนะครับว่าจะได้ยินไหม อ้าวอบครับเปิดเลย แทนแทนแทน ฟูบ สุกไหมเนี่ย เฮ้ย อย่าชาบูอย่า เอ้ยอย่านะชาบูนะอย่านะชาบูอย่า นี่น่ากิน ชาบูไม่เกี่ยวนกกินไม่ได้นกกินไม่ได้นกกินไม่ได้ อันนี้เลย นะ อยู่ตรงนี้ ดีเลย ว้ายไปเลย ลองกินดีกว่า กินแล้วนะครับ ร้อนอยู่นะ ร้อนมากเลยอ่ะ ชิมก่อน ได้ มัน เหมือนมัสมั่นเลย มันเยิ้มเลยอ่ะ มันไหมนะผมว่ามันแบบมันพริกแกงเลย แต่กลิ่นอ่ะ ขึ้นคอเลยอ่ะ กลิ่นพวกเครื่องเทศอ่ะ สิ่ง <coughs> ก่อนขึ้นมา โอ้โหร้อนร้อน โอ้เส้นดี เห็นไหมมัน feel แบบมันเหมือนวุ้นเส้นนะเหมือนนะ เส้นเหนียวนุ่ม อร่อย เอาอะไรลองดูนะฝาลองเริ่ม ดูดิว่าอันนี้มันเหมือนแบบใช่พวกเต้าหู้หรือเปล่า หรือเนื้อนะมันเป็นเนื้อแต่ไม่รู้เนื้ออะไร เนื้อมันรสจัดไปหน่อยแบบมันมีความเค็มมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่สุดนะผมว่ามันเผ็ดไม่สุดอ่ะ มันรู้สึกว่ามันมันเกินมากกว่า แล้วแต่คนชอบนะ แต่รวมก็อร่อย แต่มันแค่ความเผ็ดมันไม่สุดหรือว่ามันต้อง มันจะมีทั้งหมด3สีใช่ป่ะ แต่นี่มันสีชมพูมันน่าจะอ่อนสุดอะ พวกสีดำอะไรพวกนี้มันน่าจะดูแล้วมันน่าจะเผ็ดกว่านี้ ยังถือว่าโอเค ถามว่า100 กว่าบาทยิ่งกินยิ่งเผ็ดว่ะ <laughs> คือยิ่งกินหลายๆคำ มันยิ่งเข้ารสอ่ะ แปลกเลย หรือว่าความเข้มข้นมันค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ อร่อย อร่อยแล้ว ไม่มีข้อติเลยครับเนี่ย อร่อยเลยอ่ะพอมันเริ่มงวดอ่ะ อร่อย ทั้งร้อนทั้งเผ็ดรั่วเพดานอ่ะ ลองซื้อมาทำกินดูแล้วน้ำตาเริ่มไหลแล้ว ถ้ามี เขาเรียกอะไร ที่บ้านมีเนื้อหมูอ่ะ เตรียมไว้ก่อนเลยนะแล้วหั่นใส่ไปพร้อมกันอ่ะตอนนี้อยากทำไปเนี่ย เอาหมูสันคอก็ได้ มันติดมันหน่อยๆอ่ะผมว่าน่าจะอร่อยดีกินง่ายนุ่มด้วย ชาบูไม่เอา ลูกๆร้องแล้วสงสัย เริ่มหิวข้าวเที่ยงแล้วใช่ไหม งูเมียว เลยไม่กินเลยนะข้าวโพดอยู่ตรงนู้นนะไปกินก่อน นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจบคลิปกันตรงนี้เลย สรุปอร่อยครับเผ็ด ร้อนสุดยอด เพื่อนๆก็ลองไปซื้อรสอื่นหรือว่ารสนี้ก็ได้นะรสนี้น่าจะเบาสุด ซื้อมาลองทำกินเอง สักครั้งหนึ่ง อย่างน้อยมันก็มีอะไรที่กินสะดวกๆง่ายๆอย่างเงี้ย ใช่ไหม เอาไว้ทานที่บ้านก็2คนซื้อหมูเพิ่มมาใส่ลงไป ได้เลยสะดวกดี วันนี้ขอไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ที่ช่องด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับเพราะว่าน้อยเหลือเกิน ก็อยากได้กำลังใจเพิ่มนะครับ มีอะไรก็พูดคุยกันได้นะครับทาง Facebook หรือทาง ช่อง YouTube นะครับ คือพยายามจะตอบนะแต่บางทีเรามันก็ไม่ได้ว่าเข้าไปดูทุกวันต้องขอโทษด้วยถ้าตอบช้า ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เผ็ด มือสั่นเนาะ